ผอ.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สั่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมติดประกาศคำสั่งให้ 5 ผู้ต้องหาคดีฆ่าเสือโคร่งรวมถึงเครือญาติและบริวารที่อยู่ในบ้านหรือโรงเรือนทั้ง 4 หลังในพื้นที่อุทยานต้องออกไปให้พ้นพื้นที่พร้อมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างภายใน 30 วันหากฝ่าฝืนจะต้องถูกดำเนินคดีมีโทษทั้งจำทั้งปรับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเผยผลจับกุมเครือข่ายยาเสพติดล็อตใหญ่ในเขตอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายรวบชายอายุ 19 ปีพร้อมของกลางยาบ้ากว่า 2 ล้านเม็ดสารภาพจะส่งยาบ้าทั้งหมดไปเขตอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 19 นาฬิกากรมควบคุมมลพิษรายงานค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในกรุงเทพและปริมณฑลอยู่ในระดับเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพถึง 21 จุดสูงสุดบริเวณถนนมาเจริญเพชรเกษม 81 เขตหนองแขมและแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในวันพรุ่งนี้และวันที่ 22 ถึง 23 มกราคม เพจสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติรายงาน 18 มกราคมนี้ดวงจันทร์เต็มดวงไกลโลกที่สุดในรอบปีนี้ระยะห่างจากโลกกว่า 400,000 กิโลเมตรโดยจะเห็นดวงจันทร์มีขนาดเล็กที่สุดในรอบปี